ขอบคุณพี่ท็อปที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ ไม่ง่ายที่เราสองคนจะเจอกัน มันไม่ง่ายเลย แต่ก็มีวันนี้ได้ขอบคุณที่พี่ยังอยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำด้วยกันรักค่ะ
Then you came along and you changed everything.
ก็ขอบคุณอะไรก็ตามที่ว่านำพาให้น้องเขาได้มาเจอกับผม ขอบคุณโชคชะตาที่พาเรามาพบกัน ขอบคุณมากครับ
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. From this day on, I will be everything that
ให้เจ้าบ่าวค่ะบอกรักสามภาษา
รักน้องการ์ตูนนะครับ I love you 我爱你
ถ้ามีประจำเดือนวันที่ 8 มีนาคม ใครจะตกอีกทีวันที่เท่าไหร่
16 มีนา
16 มีนา
ครับ
ถูกต้อง
อันนี้ขอดูสมรรถภาพร่างกายของเจ้าบ่าวหน่อยละกัน เอ้ยมันต้องยึกยึกยักยักยังไงนะ
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better.
ชอบรัก น้องการ์ตูนนะครับ
I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.
เกิดจากน้องคนหนึ่ง ผมก็ถามน้องจ่อยว่า เอ้ยจ่อย
Me close, let me go.
ทำไงดีวะจะได้มีแฟน จ่อยก็บอกพี่ก็เล่นแอปแอปหนึ่งดิพี่ <laughs> มีคนคุยเยอะครับ แต่ว่าที่ถูกใจก็มีน้องเขาคนเดียว
เนี่ย
Let me go.
จะบอกกับป๊าแม่ว่า หนูก็ยังรักป๊ากับแม่เหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่มีพี่ท็อปเข้ามา แล้วก็ครอบครัวพี่ท็อปไม่ต้องห่วงนะคะ จะไม่สัญญาว่าจะดูแล เพราะนั่นคือหน้าที่ภรรยาคนหนึ่งที่จะต้องดูแลให้ดีที่สุด
อวยพรให้พี่ท็อปกับน้องการ์ตูนนะคะ ขอให้รักกันไปนานๆ วันไหนที่พี่ท็อปมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้จับมือไปด้วยกันนะคะ มีอะไรให้พูดคุยกัน เหมือนกับแม่ 30 ปีอยู่ด้วยกันมานะคะ โอเค ไม่มีอะไรมากขอบคุณค่ะ
We should be dancing, 'cause girl, you look stunning. Let's spend the night together till it's the morning.
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่เสียสละมางานสำคัญของหนูและก็ครอบครัวทั้งสองฝั่ง ทุกคนในงานเป็นคนที่หนูและพี่ท็อปรักทั้งหมดเลย ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มีส่วนร่วมให้หนูมีวันนี้
To treasure the feeling.
Like easy.
คนคนนี้จะอยู่ข้างๆเราในวันที่เราต้องผ่านอุปสรรค คนคนนี้จะผมงอกไปด้วยกัน คนคนนี้จะฟันหลอไปทีละซี่ด้วยกัน จากผิวหนังที่เต่งตึงก็จะหย่อนยานไปด้วยกัน เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง เรื่องใหญ่ของเขาอาจจะเป็นเรื่องเล็กของเรา สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกพี่ท็อปว่า ฝากดูแลการ์ตูนด้วยนะคะ
It's the
ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองกับครอบครัวได้ช่วยกันประคับประคองชีวิตรักให้ราบรื่นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินสลิงคารมีลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองนะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ
It's love. This is the way that we both wanna feel. Under the moonlight we made our first kiss. This is the moment that you made me feel. It's love.